เลยครับวันนี้ก็จะมาเล่น Freefire ผมจะมาลง rank สี่ต่อหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าช่วงนี้ก็ติด Roblox มาก <laughs> ไม่ได้มาเล่น Freefire เลยอ่ะมันแบบว่าอ่า Freefire ผมเล่นมานานมากแล้วมันก็เบื่อๆนะครับก็เลยแบบว่าไม่มีคอนเทนต์อะไรที่จะทำวันนี้ก็เลยจะลองมากลับมาเล่นดูดูว่าฝีมือผมจะอยู่หรือเปล่าแต่ที่จริงแล้วตอนที่อยู่มันก็ไม่มีฝีมืออยู่แล้วผม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองไปกดนะอ่า rank Silver นี่แหละแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับตอนเที่ยงคืนน่าจะตึงอยู่นะสี่คนแต่ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับถ้าตายหรืออะไรผมก็จะถ่ายมาโอเคเดี๋ยวหาห้องก่อนนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในดีแฟนผมเนาะก็ไม่ได้เล่น ไอ ดี ตัวเองนะครับ <laughs> โอเคกว่าจะเจอห้อง <laughs> รอบไปนาทีเกือบสองนาทีเลยน่าจะตึงอยู่นะตอนนี้ดูดิดูดิดูแต่งตัวแต่ละคน <laughs> อย่างตึงผมบอกเลยว่าเกมนี้ตึงแน่โอเคตอนนี้ก็เป็นด่านเกาะสวรรค์นะครับ <laughs> ตื่นเต้นมากไม่ได้มาเล่นอย่างนี้นานแล้วหนึ่งต่อสี่โอเคผมจะลงไปทางนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้ยิงคนที่อยู่บนอากาศได้นะครับประมาณนี้โอเคแต่ไม่รู้ว่าลงไปจะตายหรือเปล่า <laughs> ฝีมือฝีมือไม่มีผมไม่ค่อยมีฝีมือเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็ติด Roblox ด้วย Freefire ก็ห่างหายไปนานมากไม่ได้เล่นเลยคือแบบไม่ได้เล่นเลยนะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บโอ้ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนใครเลย โอ้ยิงไม่โดนใครเลยทุกคน นี่อยู่ในบ้านนี้คนนึงนะอยู่บ้านนี้คนนึง รอรอรอ โอเคน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งอืดปังแตกปั๊บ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 โอเคโอเค โอเคแล้วผมขอเล่นปืนนี้ละกันนัดเดียวหัวอะไรเงี้ยอ่าขออย่างงี้ก่อนเฮ้ยไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยไม่โดนหัวไม่โดนหัวไม่โดนหัว ผมยิงไม่ค่อยเก่งนะครับประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้คน เอ้ยไม่โดนไม่โดน <laughs> เอ้ยเอ้ยใจเย็นๆเด้อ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 ค่อยๆพูดค่อยๆจาเด้อเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะแต่ว่ายิงหัวไม่แม่นกว่าเดิมแค่นั้น <laughs> เอ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ดิ เอ้ยข้างหลังมีข้างหน้าอีกเฮ้ยผมลงก่อนอย่าตายไม่ตายเฮ้ยนึกว่าจะตายมีคนมาร้อยหลังผมครับ <laughs> มีคนมาร้อยหลังผมเฮ้ยเขาอยู่ฝั่งขวา เฮ้ยเท่านี้ เฮ้ยอย่าจ้าจ้า <laughs> แตก <laughs> เล่นไม่ออกเลย <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไปตาต่อไปดีกว่าเล่นไม่ออกเลย ตาสุดท้ายของวันไม่รู้ว่าผมจะคว้าชัยชนะได้หรือเปล่า <laughs> ชัยชนะที่สุดท้าย <laughs> เล่นไม่ออกอ่ะยังไงก็เล่นไม่ออกผมเล่นยังไงผมก็เล่นไม่ได้เกมเกมนี้ <laughs> คือทั้งใจตอนนี้ก็คือแบบว่ามันไม่อยู่กับเกมเกมนี้แล้ว <laughs> ผมว่าตอนนี้เราน่าจะไปต้องพีคนะครับโอเคต่อไปบนราคาพีคเลยดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่า ขอเก็บสักตีนึงอ่ะคลิปคลิปเนี้ยจริงๆขอเก็บสักตีนึงโอเคโอเคไปลงไปตอนนี้มีคนตามมาอยู่อุ้ยน่าจะตีนึงอยู่ตีนึงอยู่ขอปืนขอปืนหน่อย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 ขอบคุณครับขอปืนหน่อยครับ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนกันตรงนู้นคนนึงตรงนี้คนนึงเฮ้ยโดนหัวสองนัดไม่ตาย เฮ้ยโดนหัวสองนัดไม่ตายเมื่อกี้ทุกคนเห็นนะ <laughs> เกมดีเกมก็ดีเฮ้ยทุกคนตอนนี้น่าจะได้สกามาแล้วนะครับซึ่งสกาของรหัสแฟนผมนี่ก็คือเวลตัน <laughs> เวลตันแต่รหัสผมยังหมายตันเฮ้ยทุกคนนี่นี่ตรงนี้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 โอ้ยมันมันแบบมัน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 เล่นมันเล่นลิ้นว่ะมันเล่นลิ้นว่ะทุกคน มันนอนเหรอเอ้าผมไม่เห็นมาแล้วอ่ะอ๋อออกมาแล้วออกมาแล้ว เอ้ยมันโอ้ยมันไม่ได้เออมันไม่ได้เออผมกดอันนี้กดโคโน่ไปปุ๊บปุ๊บยิงเล็งหัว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 แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเฮ้ยจะแตกเหมือนกันไม่นะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นไม่มียาไม่มียา เออเออไม่มียาไม่มียาอุ้ยอุ้ยมียาแล้วมียาแล้วกล่องเดียวเองเหรอเฮ้ยกล่องเดียวเองเออ ชุบเพื่อนมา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 ชุบเพื่อน เอ้ย เอ้ย มันจะชุบเพื่อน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 อีกไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบอ่ะยิงยิงตายอีกหนึ่ง ตายหนึ่ง โอเคทุกคนตอนนี้ตอนนี้ เอ้ยมันมันมันเข้ามามันเข้ามาในบ้านเมื่อกี้มันเข้ามาในบ้านได้ยินเสียง เอ้ย <laughs> เก็บไปแล้วหนึ่งตี้เอาวะ <laughs> อย่างเอาเลยตอนนี้ เฮ้ยทุกคนผมเห็นคนแล้วทางทางขวาทางขวาไม่ใช่ทางขวาผมเห็นผมเห็นคนเขาน่าจะไปเอา airdrop หรือเปล่าไปแล้วนี่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว เขาอยู่ฝั่งนู้นเขาอยู่ฝั่งนู้น เอ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่งอยู่ไหนอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกเพื่อนอยู่ไหนเอาแล้วเอาแล้วลงมาเจอตี้แล้วผมขี่หาอย่างนานเลยกว่าจะเจอคนนี่อ่ะ <laughs> ขี่หาอย่างนานเอา เฮ้ยเพื่อนเองอยู่ไหนเพื่อนเองอยู่ไหน อืมนี่ไงเนี่ยผมเห็นละผมเห็นละนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้ยเอ้ยเอาวะ <laughs> สามหัว สามหัวแล้วโอเคเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้คนนึงตรงนี้คนนึงเอ้ย เอ้ยไม่โดนไม่โดน เอ้ยไม่โดนโดนอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยไอ้หนุ่มเฮ้ยเขาหาที่กันบังกันนะเฮ้ยถือว่าคนนี้เอาเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่อง เอ้ย เอ้ย เอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมันมันระยะไกลนะนะมันระยะไกลนะ เฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ย เอ้ยจะจะ เอ้ย ไม่ได้เลยตอนนี้วะเนี่ยเอ้ยไล่ฆ่าครับไล่ฆ่าตอนนี้เจ็ดคิวแล้วเจ็ดคิวแล้ว เฮ้ยทุกคนนี่นี่นี่ตรงนี้คนนึงอ้าวเพื่อน ใจเย็นๆเด้อ เอ้ย เอ้ยไม่ตาย เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยใจเย็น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  เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยใจเย็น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  เอ้ยใจเย็นเด้อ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  เอ้ยน็อกสอง น็อกสอง ตัวที่ซ้ายเอ้ยหมดตี้อ้าว แกร่งตึงยังตึงตึงเกิน เกือบตายแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ขอทำใจกันขอทำใจกัน เก็บหลายที่เกิน โอเคตอนนี้เราก็ได้มาสิบคิวแล้วผมทำได้ยังไงวะเนี่ย ผมทำได้ยังไงเนี่ย เอ้ยเอ้ยไอ้นี่แม่งหมวกสามแน่ๆเอ้ยเอ้ยสิบเอ็ดคิวสิบเอ็ดคิวเอ้ยยิงตัวยิงหัวช่างมันยิงตัวยิงหัวช่างมันอ้าวอันนั้นเก็บของเพื่อนไอ้นั่นเก็บของเพื่อนอยู่เก็บของเพื่อนเก็บของเพื่อนทำไมเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บของเพื่อนทำไมเอ้ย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 ตาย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 ไปตายไป บนเขาลูกนี้ไม่เห็นจะมีคนเลยแล้วก็ไม่อยู่ไหนกันหมด ข้างล่างมีปะบ่มีเอ้าอยู่ไหนวะก็อยู่ไหนอ่ะนู่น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 ผมเห็นละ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  เอ้ยแตกหนึ่ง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 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอ้ย เอ้ยเอ้ยจะเอาเอาไงอะเอาไงจะเอาไงอะจะเอาไงอะเฮ้ยเขาเข้ามาว่ะเข้ามาว่ะ เอ้ยก็มาดิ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 ก็ไม่ได้เล่นเล่นเหมือนกันนะเอาดิเอาดิอะเต้นเต้นเต้นอะเต้นเต้นเต้นอะเต้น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 ติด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  ไปเจ๊เจ๊เจ๊มาอะตีติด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 โคตร toxic เลยเฮ้ยเดี๋ยวขอค่าไอ้นี่ก่อน เอ้ยขอค่าก่อนขอค่าก่อนขอค่าก่อนอีกคนนึงอีกคนนึงอยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเค หนึ่งหนึ่งแล้วไอ้ผมมาถึงจุดจุดนี้ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเขาก็ต้องออกมานะครับตอนนี้ อ่าออกมาดิออกมาเขาอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละเออผมอยู่ในวงเขาไม่ได้อยู่ในวงเขาอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างใน ระเบิดไหมวะระเบิด เฮ้ยปึ๊บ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 เฮ้ยจ้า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 เฮ้ยตายวงกันนะตายวงกันนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มตายวงกันนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มตายวงไอ้หนุ่มตายวงไอ้หนุ่มตายวงแน่แน่ อะตื้อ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 ตุ้ม ตายวงแน่แน่ตายวงแน่แน่ตายวง ที่หนึ่งเฉย หนึ่งต่อสี่ผมได้ที่หนึ่งเฉยเลย เอ้าอีหยังกันครับนี่โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อรักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ เปิดศึก login รับชิโร่ทักษะตัวละคร damage delivery มาร์คสตูที่สร้างความเสียหายแก่ชิโร่เข้าเกมกดรับผู้รอดชีวิตคนใหม่ได้เลย ฟรี ระยะเวลากิจกรรมถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คอปบ้าเลสเปย์ความคุ้มครั้งแรกแฟชั่นระดับตำนานที่เปลี่ยนสีได้ถึง สี่ สีได้ชุดปุ๊บแถม สองท่าทางฟรี ปั๊บ ระยะการวางจำหน่ายถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำนานขุมสมบัติกับหมัดอสรพิษ ตำนานแห่งความเขี้ยว ร้อนแรงแซงทุกสมรภูมิ ระยะเวลากิจกรรมถึงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่